นี้แล้วนะยิวนะ
ไม่มีครับไม่มี ผมขอแค่เก้าบาทนั่นแหละพี่เก้าบาทเอง
เออเก้าบาทเองมาส่งให้ไปเลยไม่มีปัญหา
เก้าบาทคูณหมื่นบ้านเก้าหมื่น
ขอบคุณมาก
เก้าบาทแต่ว่าตอนเนี้ยพี่อะ
อย่าบอก อย่าพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่ฟังยอดนะ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะว่าพี่เอเนี่ยเขาดูแลตัวเองแบบเนี้ยมาโดยตลอดเพราะว่าใครอะใครก็เห็นหุ่นเอถูกป่ะเขาเอเขาดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเออเอเขาก็อยากจะอันนี้แหละมีสิ่งดีๆมามอบให้
ครับ ครับ อืม
ใช่แล้วค่ะ
อืม
อยากให้ทุกคนแบบว่าใส่เสื้อผ้าสวยๆ มีความมั่นใจเหมือนเอ๋
อ่
ครับ
ซื้อเถอะค่ะคุณขาราคานี้ไม่มีอีกแล้ว
า
ถ้าลงไลฟ์นี้ไปแล้วก็คือเด้งไปราคาเดิมแล้วนะ
อ่
ใช
อ่
า
่
า แต่พี่สนใจผลิตภัณฑ์ก่อนหน้านี้มากเลย
โอ้ยเอาตอนนี้ก่อน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวกลับไปทำหมันเลย
อ๋อเหรอ
พาไปทำหมันเลย
มันดูกระชุ่มกระชวยดีอะพี่ชอบอะ
เอออิจฉา
ทุกคนใจ
สถานการณ์ตอนนี้พี่ทนไม่ไหวอะเข้าใจเปล่า
ว่ะ เออ
เกิดขึ้นอะไรขึ้นกับไลฟ์ของพวกคุณ
อย่าฟังเพลินจนอย่าลืมกดนะ
วันเนี่ยผมไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย
อีกหนึ่งนาทีครับ
อีกหนึ่งนาทีนะคะ อย่าฟังเพลินแล้วอย่าลืมกด
คุณขาซื้อเลยค่ะ
ผมดูแต่ไลฟ์พวกคุณอะไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยมันขึ้นฟีดทั้งวัน
อืม
โซมตะกร้าของเล่น
ขอบคุณครับพี่
ร้อยเก้าสิบบาทร้อยเก้าสิบบาทซื้อไปเลยค่ะ ซื้อไปฝากเพื่อนไปฝากญาติฝากฝากพี่ฝากน้องได้เลยค่ะ อร่อยมากด้วยทุกคน
ทุกคนครับ
แต่อันเนี้ย
สี่สิบวิ
ปลอดภัย
ค่ะ
ปลอดภัยและมาจากเยอรมันเลยเพราะฉะนั้นรับประกันเอาชื่อเสียงของพวกเราได้เลย
อืม
ค่ะ
นะครับป๋อเอนะครับต้องสิ่งที่ดีที่สุดมอบให้ทุกท่านอยู่แล้ว
อืม ผมบอกเลยดีครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ขอให้ทุกคนเชื่อใจสั่งเลย
อ่า
เย้
ดีครับ
นะ
พี่พร้อมฟังยอดยังครับ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับ
ตอนนี้เหลืออีกยี่สิบวิ
ยี่สิบวิเดี๋ยวเจนนี่สรุปยอดให้ค่ะ
โอ้ ยี่สิบวิสุดท้าย
เดี๋ยวก็
<laughs> รีบกดเลยนะครับลูกพี่ครับผมทุกท่านนะฮะสั่งเลยตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้นะครับ พี่ลองโทรเช็คที่คลังสินค้านะครับ ว่าเขาหัวหมุนกันยังไงบ้างตอนนี้
จริงเหรอ จริง โอ้ยถ้า
สาม
พี่เตรียมตัวเลยครับ
เดียว ถ้าพี่เซอร์ไพรส์มาก
อ่ะ
มาค่ะ
พี่จะไปหาคุณคืนนี้เลยนะเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน
มา เจนสรุปให้ฉันไม่
ผมบอกแล้วจัดให้จัดให้แจมแจมพี่จัดให้แจมแจม
มาค่ะ
มา มาตัวเองเตรียมตัว
ราคาดีมากครับทุกคนโชคดีมากวันนี้
พี่ป๋อพี่เอ๋ตั้งใจฟังดีๆ
ครับผม
แล้วก็เตรียมโอนตังมาให้หนู
อ๋อพี่จะเอาข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนครับ เอาพี่พี่พี่จะข่าวดีข่าวร้ายก่อน
เอาเข้า เอาเอาเอาข่าวดีเลย
เอาข่าวดีก่อนนะข่าวดีก่อนนะข่าวดีข่าวดีคืออะไร
ตอนแรกพี่ตั้งเป้าไว้ก็คือ หนึ่งพัน ออเดอร์เนาะ
อืม
โอ้
ตอนนี้นะคะ หนูบอกเลยว่ายอดขายอาโลเว
เอว่า
ไอโรว่า โอ้ยเหนื่อย
เอโลวานะคะ อยู่ที่
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาสินค้ามาก่อนจะได้กรีด
ในคนคนดูก็ลุ้นคนดูก็ลุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหนูหาหนูหาสินค้าก่อนนะหนูจะได้กรีด
คนดูก็ลุ้น อืม
อ่ะ
กล่องอยู่ไหนเอาค่ะเดี๋ยวเราจะพร้อมกันค่ะ
ขอบคุณครับบุม
อืม
อยู่ที่
อ่ะ
หนึ่งล้าน ห้าแสนบาท แปดพันบ้านค่ะ
เย้
ว้าว
ย
แต่ว่า
เฮ้ย
ต่อต่อไปเราไปข่าวร้ายนะ
เอาข่าวร้ายเอาข่าวร้ายข่าวร้าย
ข่าวร้ายก็คือพี่จ่ายหนูมาแค่พันบ้าน พี่เหลืออีกเจ็ดพันบ้านเจ็ดคูณห้าหมื่นเนาะพี่ต้องจ่ายหนูเพิ่มอีกสามแสนห้าค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ เอา
ขอบคุณครับอันนี้พี่ขายได้
ไม่อันนี้แกรู้ไหมว่าเราพันบาทพันออเดอร์ต่อต่อห้าหมื่นเนี่ยแกรู้ไหม
รู้อยู่แล้ว
เออใช่เหรอ
ไม่เป็นไรครับผมคิดพี่ถูกๆแค่ออเดอร์ละเอ่อห้าแสนพอครับ
ไม่รู้ โอ้โหเอ้ยเอาเอายังไงก็ต้องเอาแล้วคุณ
โอเคค่ะได้ค่ะ
โอ้โถ
ยินดีด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณนะค
ยอดขอบคุณมากเลยค
พี่
ะ
รับขอบคุณมากพักผ่อนบ้างนะ
มาขายต่อได้นะ
ได้จ้ะ
เด็กๆฮะ
มาขายต่อได้นะครับคืนนี้ยาวๆ
โอเค
อันนี้
เออได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาขายต่อ
ถ้านอนไม่หลับเดี๋ยว นอนไม่หลับเดี๋ยวผมให้กินแคปซูลผมได้มาแล้วของดีเมื่อกี้
พี่กัน โอเค
อย่าพูดเป็นเล่นไปอย่าพูดเป็นเล่นเอาจริงนะเว้ย
แม่จ๋าบัญชีอะส่งเบิกเบิก
ขอบคุณทุกคน
นี่ครับ
อันนี้
นะครับตอนนี้
ไม่แต่ว่า
อ่ะฝาก
ยังไงคุณจะต้องเปลี่ยนพี่ลงแล้วใช่ไหมหรือยังไงดี
กล้องเพื่อนที่ร้านคืนมาเลยโอนมาเลยนะคะ
ครับ
โอเค
จ้ะ
โอเคจ้ะ
อะไรนะ
โอเคครับพี่ขอบคุณนะคะ
ฝากเลยจ้ะมัมจ้ะ
ครับขอบคุณมากเด็กๆเด็กๆขอบคุณมากครับ
ขอบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณโม
ขอบคุณค่
พี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
เจอกันนะครับพี่
พี่
เจอกันเจอ
หมอ
มันไปล้านหกแล้วมันไหลไม่หยุดเลย
กันน้องเจอกันครับ
มันต้องสองล้านแน่ๆ
เฮ้ย
ดีใจ
สุดยอด
ดูยอดนี่ยอดพี่นี่ยอดพี่นี่ยอดพี่นี่
แกไม่เห็น
โอ้โห
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รักนะยิวรักนะเจนนี่
ยินดีด้วยครับ <laughs> เจอกันครับพี่
ไปแล้วไปแล้วเออ
บ๊ายบาย
โอ้โห
เออ
จะหมื่นบ้านแล้ว
มา
มา โอ้โห
ตอนนี้เราขอสินค้าอะไรก็ได้หนึ่งตัว ที่ราคาไม่เกินร้อยให้กับคนที่เขาอยากอุดหนุน แต่เขาอะเขาแค่อยาก
อืม
support อะ
ครับ
โอ้โห
คือตอนนี้แฟนคลับทักมาบอกอยาก
เอามาเลย
support ขอราคา
มา
ตัวไหน
ไม่เกินร้อยหนึ่งตัว อันนี้แป๊บหนึ่งขอตะกร้าที่สอง
อืม
มันก็เกินไป
โอ้
เอาแบบว่าที่ปกติขายอยู่แบบร้อยกว่าบาทแต่วันนี้พร้อมลดเหลือต่ำกว่าร้อย
มา นี่ไง ไปจัดหล้นขุน
อืม
ต่ำจากร้อยตัวนี้ได้ไหม
หกสิบห้าบาทมาตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าด่านแป๊บ
หกสิบห้าบาท
เอาหาก่อนงั้นหาก่อน
อ่าดูยอดดูยอด นะครับดูยอด
อันนี้เขาขายเหรอ อันนี้มีตะกร้าหรือยังตุ๊กตา
ไม่ใช่ค่ะ
เขาส่งมาให้ยูจินเหรอ
เขาเขาส่งมาพร้อมของที่ขายแล้วค่ะเขาส่งมาให้ยูจีนเป็นของขวัญ
อืม
อุ้ย
ขอบคุณนะคะ
อืม
โอ้โหจุกจุกวันนี้จุกจุกนะคะ
อืม
มาเรากำลังจะหาสำหรับคนที่อยาก support แต่ว่ากำลังทรัพย์ไม่มีถึงร้อยเดี๋ยวเราจะเอาของดีนะ
เออ
ทุกคนดู
คะ มึงจะได้โหลดน้ำแล้วเหรอ
หกล้านบาท
เย้
ผมจะได้อาบน้ำสักทีวันนี้ยังไม่อาบน้ำเลย
อืม
ว้าทุกคนนะรักยิงเลยลูกไหนสินค้าตัวต่อไปคืออะไร
อ่ะ สินค้าตัวต่อไปนะคะเดี๋ยว
มึงเหยียบซ้ายนะ
กำลังจะ
โมเน่โมเน่เดี๋ยวใกล้ใกล้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยว
ดู
เอาหัวเข้ามา
สิบล้านโทรหาโมเน่
กำ กำลังจะดูคนสำหรับคนที่อยากจะ support พวกเราเนาะเรากำลังจะดูราคาแบบราคาดีๆแต่ของดีแน่นอนทุกคนจ๋า
อืม อืม
เอาราคาที่แบบว่าปกติแบบ
ของดีแน่นอน ไม่เกินร้อย
โมเน่ต้องยี่สิบล้านค่ะ
ไม่เกินร้อย เอาสินค้างบน้อยให้คนที่แบบว่าได้อุดหนุนกันแบบเต็มเต็มเต็มข้อหน่อยครับตอนนี้คนรออยู่ตอนนี้หนึ่งแสนสามหมื่นคน
อืม จ้ะ
ใส่ไว้ในนั้น
แบรนด์ไหนพร้อมนะครับเด้งมาเลยครับ
นี่มาละตะกำลัง
อืม
เดมา
เจอตะกร้ายังจ๊ะ
<coughs>
เจอแล้วจ้าได้ละมา
เจอแล้วเหรอ อ่ะเราขอสินค้าราคาไม่แรงกันบ้าง
มาตัวนี้คือที่สุด
ตัวนี้เขาบอกว่ายืนหนึ่งยืนคนเดียวเฮ้ย อันนี้พี่มาม่วงปะ
ใช่ พี่มะม่วง
อืม
นางเด่นเรื่องขนไงกำจัดขน
อ๋อแกขนเยอะ
แกขนเยอะ แกเป็นคนขนเยอะ
ยืนหนึ่งสูตรใหม่กำจัดขนหลุดเกลี้ยงไร้ตอการันตียอดขายหนึ่งล้านซอง
โอ้โห
อ่ะ
คืออันนี้เหมาะสำหรับคนผิวอ่อนโยนด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งตอนะคะ ตัวนี้ไม่ทิ้งตอนะ ตัวนี้ไม่ทิ้งตอ
ขอตะกร้า